ดีกว่าพี่แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยาก warm ก่อนเล่นกับเขาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่จะได้เต็มเต็มไง
ได้เพราะว่า10 ล้านเนี่ยมันเล่นวันเดียวจบพี่
อืม
แล้วแต่พี่เอางี้แล้วแต่พี่ดีกว่า
10ล้านยื่นกี่ M นะ M เดียวป่ะ
อะไรนะครับพี่
10 ล้านนี่ยื่นกี่ M
2M 2M
2M พี่แป๊บนึงนะโทรศัพท์ใครวะแป๊บนึงนะพี่ โอเค อ๋อไม่หาย เอ้ยขยับจุดมาได้เลยพี่ขยับตรงนี้ได้ไหมพี่ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์อ่ะ ก็ได้ยินเหมือนเดิมมันน่าติดตัวใครสักคนมา โอเคหายแล้วครับหายแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
น่าจะเป็นของผมครับพี่
เองจะเล่นกับ BC เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าพี่จะเล่นกับเขาอ่ะ
อ๋อ
ผมไม่แทรกก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดพี่อยาก warm กับผมก่อนเพื่อจะไปเล่นกับเขาอ่ะ
อ่าได้ได้ได้
ก็ได้เหมือนกันพี่เล่นกันแบบ10 ล้านอ่ะไม่ใช่ว่าแบบผมยื่นไปแล้วแบบว่า พี่แบบ เอ๊ะไม่ใช่พูดผิด
ไม่เพราะว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแบบว่าสมมติพี่ยื่นมาอะไรเงี้ย
แบบ มอง แบบกลัวแบบมันยื้อไง
เออใช่สมมติพี่ยื่นมาเงี้ยแล้วแบบคนยื่นมันโดนเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยก็ไม่ใช่งั้นก็คือคุยกันว่าใครถึง10
อืมอืม อ่า
ล้านก่อนก็เลิกเลยอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจครับเข้าใจ
ใช่ครับใช่ใช่
ได้ครับน้องชายเดี๋ยวไอ้เรื่องนั้นเดี๋ยวพี่ช่วยตามให้ อันนี้ก็ส่วนเดือนหน้าก็ต้นเดือนหน้าก็ได้ครับเที่ยวปีใหม่กันนะ
ได้ครับพี่ได้ครับ ได้พี่ ได้ครับได้ครับพี่
แต่ว่า ช่วงแบบก่อนปีใหม่ขออนุญาตไม่เข้าเมืองนะกลัวกลัวอาวุธหาย กลัวแบบขับ
อ๋อไอ
ตีมั่ว
วัน ไอ้นี่เหรอพี่
ใช่
อ๋อผมลงไปฟาร์มโดมกันพี่สองวันนั้นผมไม่อยู่เหมือนกัน
หาพี่ไม่เจอเหมือนกันนะ
<laughs> ผมก็ไม่กล้าเล่นพี่ผมเองยังไม่กล้าเล่นเลย
กลัวด้วยเลยกลัวแบบถิ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่อันนั้นคือพี่ไม่ต้องถึงกับไปตามเขาอะไรข้างนอกดีกว่าให้มันเป็นไปตามในเมืองดีกว่าพี่ เรื่องงานให้นายกเขาจัดการดีกว่าเราจัดการแค่แบบแค่ในเมืองพอแล้วครับ
โอเคครับ ไปเจอกัน
ได้พี่ก็ได้ครับขอบคุณที่ช่วยติดตามด้วยครับพี่
ครับผม
นะครับขอบคุณสกอตด้วยครับ
จากการเสียเป็นไงบ้างครับพี่ครับไม่เป็นไรพี่
เพิ่งเล่นจบไปเมื่อวานก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าคุยกันแล้วว่าจะเล่นกันแบบเล่นกันเฉย
ก็เนี่ย
เล่นกับใครไหน
มาแล้วนะ
กับใครนะ
คนชื่อซีเรียสอะ
ไอ้หลุยไปคุยกับเขาดิ
ๆเออเดี๋ยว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 ขอคุยกับมันก่อนเพราะว่า เดี๋ยวอยากรู้ว่ามันแบบ อะไรถึงไหนแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยกันเลยเดี๋ยวเรียกมาดีกว่า
โอเคครับได้
ไอซีนเดี๋ยวรอคุยก่อนแล้วก็ ไอโรนินไปมึงอ่ะ มันว่างอยู่แล้วใช่ปะหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย
ซอยมันว่างหนึ่งมันตอนนี้มัน
เออมันว่างอยู่หนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวของมายังขอบมากครับเอเจนซี่ขอบมากนะครับขอบคุณ
39
ครับพี่
ครับเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยว
ของมายัง
ผมนะครับ
ผมติดต่อไปครับ
ถ้าออกเดี๋ยวมีคนออกแทน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ใครออกมึงกระซิบบอกกูสิ
เออพี่กอตครับพี่กอตเดี๋ยวมาคุยกับผมหน่อยครับพี่
เฮ้ยหลุยไอ้เปียกเป็นไรอ่ะ
เออพี่กอตครับพี่กอต
ว่าไงว่าไงไหม
เออคือสรุปว่าเราจะรับป่ะหรือยังไง